สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีลำปาง นะครับวันนี้มาปรับแบบ นะครับด้านหลัง ก็เลยเก็บ วิว เก็บ <coughs> บรรยากาศเช้าๆนะครับอากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่ นะครับเอาไปลง เป็นคลิปนะครับเพื่อสร้างรายได้ มาปรับแบบ แล้วก็หาคอนเทนต์ วิถีชีวิตวิวสวยๆ นะครับเอาไปลงเป็นคลิปสร้างรายได้กัน นะครับมือใหม่มือเก่า นะครับเป็น เป็นโค้ชเป็น อะไรก็สุดแล้วแต่นะครับเราต้องหา คอนเทนต์ เพื่อจะ ให้เพื่อนๆติดตาม ให้เพื่อนๆเข้ามา ชมเรา นะครับสักสามนาทีนะครับเราก็เอาไปลงเป็นคลิป รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของรายงานที่ อำเภองาวจังหวัดลำปาง วันนี้มาเช็คแบบมาปรับแบบนะครับ มาปรับแบบ เสาสะพานรถไฟ เพื่อเก็บคอนเทนต์ไปฝากเพื่อนๆ นะครับลงคลิปเยอะๆนะครับลงคลิปเยอะๆเพื่อป้องกัน การปัดทิ้งของเพื่อนๆนะครับ นะครับมันต้องโดนเราสักคลิปนึง ใช่ไหมลงคลิปสามคลิปห้าคลิป ปัดไปปัดไปก็ ถ้าดู สามวิ นะครับก็ได้นะครับสามวิ ถ้าทำคลิปสั้นๆมันเข้าถึงคนง่ายวิวไปไวนะครับยอดวิวยอด ไลค์จะไปไว นะครับ ถ้าเราสะซื้อสะสม หกหมื่นนาทีเราก็ต้องมีวิธีของเรานะครับ ผมก็เอา ไปลง ช่องอะไรคุณคิดอะไรอยู่มันจะได้สองคลิป นะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่แล้วแต่ ความถนัด นะครับเราลงคลิป ยาวๆเพื่อนก็ดูของเราไม่จบหรอกนะครับก็สักสามวิก็ช่วยกัน นะครับ สามวิก็ ก็ได้ได้ยอด ยอดวิวละ นะครับ เคยเคยลงไปหนึ่งวิสองวินี่ เขาไม่ลงให้นะเขาบอกคลิปคุณต้องสามวิขึ้นไปนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆปังๆนะครับวันนี้ ก็มาอัปเดตที่ลำปางสวัสดีครับ